สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับครูป้าดาวนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับถั่วแปบค่ะ ถั่วแปบนะคะเป็นพืชสมุนไพรจำพวกเถาที่มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นของแต่ละที่นะคะ บางที่ก็จะเรียกว่าถั่วมะเปกี มะแปบ ถั่วแล้ง หรือถั่วหนังนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีสายพันธุ์มากมายหลากหลายชนิดมากๆ เป็นพืชตระกูลถั่ว มีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ประเทศแถบร้อนของเอเชียนะคะ รวมทั้งในภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเราด้วยค่ะสำหรับถั่วแปบนะคะ มักนิยมทำเป็นของหวานของไทยโดยผสมกับแป้งเคี่ยวให้เหนียวนุ่ม แล้วก็เอาไปรับประทาน ซึ่งอร่อยมากๆนะคะ ค่ะ วันนี้ดาวก็เห็นถั่วแปบหน้าบ้านนะคะ ขึ้นตามรั้วเป็นแถวเป็นแนวสวยมากเลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆเราก็เคยทานแหละเนาะแต่บางคนแถวทางภาคกลางอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะคะ เพราะว่าถั่วแปบเนี่ยเป็นถั่วที่มักจะเจอแถวๆภาคอีสานมากกว่านะคะ ลักษณะทั่วไปของถั่วแปบค่ะลำต้นนะคะก็จะเป็นพืชล้มลุกเลื้อยพัน มีอายุได้หลายปีเลยทีเดียว โดยมีความสูงของลำต้นอยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตรนะคะ ลักษณะของลำต้นจะอยู่เหนือดิน และไม่สามารถตั้งตรงได้ด้วยตัวเองค่ะ ต้องเลื้อยพันตาม เสาหรือตามต้นไม้อื่นนะคะ เติบโตได้ดีในดินร่วนที่มีแสงแดดจัดมากๆค่ะ ส่วนใบนั้นจะเป็นใบคล้ายขนนกนะคะ ออกเรียงแบบสลับกันไปมา เป็นรูปทรงไข่ และก็มีดอกออกเป็นช่อกระจะอยู่ตามซอกใบและกิ่งของมันนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ปราศจากกลิ่น โดยแต่ละช่อจะมีดอกย่อยๆ บางทีก็มีสีขาว บางทีก็มีสีม่วงแล้วแต่พันธุ์นะคะ จากนั้นก็จะมีผลเป็นถั่วแปบเนี่ยค่ะ เป็นฝัก งอๆโค้งๆนิดนึงออกมาตรงปลายเป็นจะงอย นะคะ เป็นสีเขียวสีม่วงแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะ เมล็ดด้านในก็จะมีสีตามพันธุ์ของมัน ถ้าเป็นสีขาวก็จะเมล็ดออกขาวๆ เวลาแก่ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีม่วงก็จะมีเมล็ดสีม่วง ประโยชน์ของถั่วแปบนะคะสรรพคุณและประโยชน์ของเขาก็มีนะคะ ฝักช่วยแก้อาการไข้และอ่อนเพลีย รวมทั้งบำรุงกำลังให้มีร่างกาย อันให้มีกำลังดีนะคะ แล้วก็มีรสหวานมันค่ะ ส่วนเมล็ดนะคะ ช่วยในการบำรุงร่างกายให้แข็งแรง รวมทั้งช่วยแก้ไข้ แก้โรคตา แก้เสมหะนะคะ ให้รสหวานมันอร่อยนะคะ ดังนั้นเหมาะมากๆที่เราจะนำถั่วแปบมาปลูกนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณและประโยชน์มากมายเลยทีเดียว แถมอร่อยอีกต่างหากค่ะ นับเป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่าอีกต้นหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เชิญชวนทุกคนปลูกกันนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูป้าดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ